สวัสดีคณะกรรมการบริหารและหัวหน้างานทุกฝ่ายค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีคำชื่น เลขาธิบดี รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ และผู้ที่ได้เลื่อนตำแหน่งได้แก่ คุณสุชัญญา นิลน้ำเพชรค่ะ จากรองอธิบดีได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นอธิบดี ขอเรียนเชิญค่ะ และขอเชิญคุณยาลินดา ตัวแทนคณะกรรมการบริหาร และหัวหน้างานทุกฝ่าย ขึ้นมากล่าวแสดงความยินดี และมอบช่อดอกไม้ให้แก่คุณสุชัญญาค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้เป็นผู้กล่าวแสดงความยินดีให้กับคุณสุชัญญา นิลน้ำเพชร เนื่องในโอกาสที่คุณสุชัญญาได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานของเราให้ดำรงตำแหน่งอธิบดี ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญยิ่งตำแหน่งหนึ่งในองค์กรของเรา คุณสุชัญญาเริ่มปฏิบัติงานในหน่วยงานของเราในตำแหน่งรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเมื่อ 3 ปีที่แล้ว คุณสุชัญญาเป็นผู้ที่มุ่งมั่นและทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง มีความสามารถในการเผยแผ่ความรู้ พร้อมทั้งรู้กระบวนการที่จะคุ้มครองและช่วยเหลือได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นผู้ที่พัฒนาตนให้ทันโลกทันสมัยอยู่เสมอ มีความยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นคุณสุชัญญายังเป็นผู้มีอัธยาศัยไมตรี มีจิตสาธารณะ ให้ความร่วมมือกับองค์กรและเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง ดังเห็นได้จากการที่คุณสุชัญญาเป็นที่รักของพวกเราทุกคนในหน่วยงาน หากคุณสุชัญญาได้ปฏิบัติงานในตำแหน่งอธิบดี คงจะทำให้งานในฝ่ายดังกล่าวของหน่วยงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ จึงมีมติมอบตำแหน่งอธิบดีแก่คุณสุชัญญา นิลน้ำเพชร ในโอกาสอันสำคัญยิ่งนี้ ดิฉันขอเชิญทุกท่านร่วมแสดงความยินดีแก่คุณสุชัญญา และอวยพรให้คุณสุชัญญามีสุขภาพแข็งแรง พร้อมที่จะทำงานในตำแหน่งใหม่อย่างมีความสุข และเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป พร้อมยึดมั่นอุดมการณ์ของเราที่กล่าวว่าคุ้มครองคน คุ้มครองสิทธิ สร้างวิถีชีวิตแห่งความเป็นธรรม ดิฉันขอมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีให้กับคุณสุชัญญาค่ะ
ขอขอบคุณคุณยารินดาที่ขึ้นมากล่าวแสดงความยินดีและมอบช่อดอกไม้ค่ะ ขอเชิญคุณสุชัญญา อธิบดีคนใหม่ ขึ้นมากล่าวแสดงความรู้สึกค่ะ ขอเชิญค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้ารับตำแหน่งอธิบดี และที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทุกท่านณที่นี้ จากประสบการณ์การปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองอธิบดีตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ดิฉันจึงทราบเป็นอย่างดีว่าองค์กรของเราเป็นหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่นตลอดมา นอกจากนี้ยังมีผู้บังคับบัญชาที่คอยดูแลเอาใจใส่ และมีเพื่อนร่วมงานที่เป็นกันเอง คอยช่วยเหลือกันและกันมาโดยตลอด ดิฉันระลึกเสมอว่าที่หน่วยงานของเราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามาได้จนทุกวันนี้ก็เพราะผลงานของทุกท่านที่ได้ช่วยกันสร้างขึ้นมาและรวมกันเป็นปึกแผ่น ดิฉันจึงใคร่ขออุทิศตนทำงานร่วมกับทุกท่านด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรม และยึดมั่นในอุดมการณ์ คุ้มครองคน คุ้มครองสิทธิ สร้างวิถีชีวิตแห่งความเป็นธรรม สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มอบการต้อนรับอันแสนอบอุ่น และขอให้ความปรารถนาดีของทุกท่านนั้นส่งผลกลับไปให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และประสบแต่สิ่งดีงามตลอดไป ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณอธิบดี รองอธิบดี คณะกรรมการบริหาร และหัวหน้างานทุกฝ่ายเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับการเลื่อนตำแหน่งในวันนี้ และขอแสดงความยินดีกับอธิบดีคนใหม่ด้วยนะคะ ดิฉันขอจบหน้าที่การเป็นพิธีกรในวันนี้ สวัสดีค่ะ